สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะพี่โจ้แล้วก็น้องเอิร์ธนะคะที่
ครับผม ครับ
YouTube ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม
วันนี้จะมารีวิวรถรุ่นอะไรคะ
วันนี้จะพา FC ทุกท่านมาดูเยี่ยมชมสินค้าของเรานะครับ กับการรีวิว SK 135 นะครับคันนี้จะเดินทางไปใส่ครับผม
นะคะ ไปจังหวัดยะลานะคะ
ครับผม
ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ คุณพี่จันทิมามากๆนะคะ เดินทางมาจากยะลาเลยนะคะเพื่อมาซื้อรถจากบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม ครับผม
คันนี้เป็น YY06 นะคะ
จูโน่กับ
เป็นรถปี 2014 เลย
ครับผม
นะคะ คันนี้จบไปที่เท่าไหร่บอกราคาค่าตัวคร่าวๆหน่อย
นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2014 นะครับคันนี้เราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าในราคา
ค่ะ
1,850,000 ครับผม
เนี่ยนะคะ จะส่งให้ถึงยะลาเลยนะคะแบบนี้นะคะ
ครับผม อันนี้คือรวมค่าแผ่นแตก
นะคะ
ค่าขนส่ง
นะคะ
ค่าบุ้งกี
นะคะ
ค่าตรวจเช็คใหม่หมด
นี่นะคะแล้วก็เก็บสีให้นะคะ
นะครับแล้วก็ ครับผม
คันนี้ไม่ได้ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะคะแต่เก็บสีให้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
แนะนำคุณผู้ชมเนาะสำหรับท่านใดที่มาดูรถแล้ว
ครับผม
สมมติรถเดิมๆสีเดิมๆสวยอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าไม่ทำสี
ครับ
ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะคะ ทางร้านก็เก็บสีให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
ใช่แล้ว ใช่เก็บนี้ไม่ใช่ว่าเก็บขี้ไห้นะครับ นี่เก็บให้แบบสวยนะครับ
เก็บให้สวยๆเลยนะคะ
เนี่ยเก็บให้แบบสวยงามนะครับฟิล์มก็พ่นให้
โอเค นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาชมสินค้าของเรากันเลยดีกว่านะคะสำหรับช่วงล่างแผ่นแท็กเดิมก็มาเป็น
ครับผม
70 นั่นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือก้อนยางนะคะ
ครับ ใช่ครับ แก้ยางแก้ยาง
ใช่นะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายคุณลูกค้านะคะเรามีเราก็ติดให้นะคะ
ครับผม ครับผม ครับผมแล้วก็อะไรครับผม
เสริมเฟรมข้างล้อนำให้ค่ะนี่นะคะ
เก่งมาก
เกรดสี
แล้วก็อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ
นะคะ ให้รอน้องตากล้องแป๊บ อันนี้เป็นถาดวางเบียร์ค่ะ <laughs> ถาดวางรองเท้านะคะ
โอ้ยยามเบา ครับผม
คุณผู้ชมคะอันนี้ก็ติดตั้งให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอ่ะ
ครับผม
นี่นะคะ นี่นะคะที่บอกว่าเก็บสี
ครับ
นะคะ ช่วงล่างก็พ่นให้เรียบร้อยนะคะ นี่ทำให้สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ไม่คิดค่าใช้จ่ายคุณลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ
ครับผมอันนี้คือในรายการที่ว่าเราทำการเก็บสีให้นะครับ
ใช่ค่ะ
เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ดูตัวถังนะครับ ดูตัวถังนะครับ ตัวนี้เก๋งนี่เป็นสีเดิมนะครับ
ใช่ อันนี้เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ
อันนี้เป็นสีเดิมนะครับ แล้วก็คานนี้เราเก็บให้ใหม่
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตูดก็เก็บให้ใหม่ครับผม เพราะว่าตูดของน้องเขาก็จะมีสีสันที่ตะลงถลอก
นี่นะคะ ใช
นะครับ เราก็ทำการ
่
เก็บสีให้พร้อมกับเจาะรูแผง
นะคะ เจาะแผงระบายความร้อนให้ พี่โจเปิดนะคะ เปิดบ้านให้หน่อย
ใช่น้องเปิดมาได้
ให้อายเปิดให้บอ นะคะ
มุกเพราะอะไรวะมุกหัน
ได้อยู่
นะครับตัวนี้ก็ระบบภายในนะครับ
คอยใส่ดู
ก็มีการเราเจาะแผงให้แล้วก็เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ใส่ด้วยน้ำยา เอาเนี่ยไอ้น้ำ
อะไร อะไรก่อนน้ำหล่อเย็น
ไอ้น้ำในหม้อน้ำนะครับ เราก็ใส่น้ำยาหล่อเย็นให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นสีเขียวเขียวนั่นเขียวอย่างเขียวปื้อ
สีเขียวคือเรือนะคะ
โอ้เขียวคือลือนะครับ แล้วก็มีตะแกรงนะครับกันพวกหยักยงหยักไย่เศษลงเศษฝุ่นนะครับ
<laughs> ค่ะ
เพื่อจะไม่ให้เข้าไปในหม้อน้ำนะครับ บางท่านก็อยากรู้นะว่าข้างในมันคืออะไรครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู
หนูก็อยากรู้ค่ะ
นะครับ เรือมีงู
ตื่นเต้นน่ะนะคะ ข้างในมีอะไร
ข้างในนะครับก็จะมีนะครับหม้อกรองอากาศนะครับหม้อกรองอากาศจะอยู่ด้านในนะครับผม
ตากล้องสุดหล่อของเราเข้าไปเลยลูก ครับ
นะครับแล้วก็จะมีแผงระบายความร้อนของแอร์ระบายว่าคอยร้อนนะครับแล้วก็จะมีระบาย
ค่ะ
น้ำมันโซล่านะครับ แล้วก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์มีหม้อน้ำมีไฮดรอลิก
ครับผม ค่ะ
นะครับสำหรับด้านใน อันนี้คือเขาใส่ให้เพื่อกันนะครับกันตะแกรงกันเศษฝุ่นเศษหญ้าดอกลงดอกหญ้าป่าปงป่าปือ
ค่ะ
นะครับ
เข้าไปในนั้น
กันแมวน้อยด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้ากลางคืนเนี่ยแมวน้อยจะซ่อนเขาอยู่ข้างในนะครับ
โอเค ส่วนแบตเตอรี่ก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ
ครับตอนนี้เป็นแบตเตอรี่แห้งนะฮะแบตเตอรี่แห้งมาแต่ญี่ปุ่นเลย
ถ้าเดิมๆจากญี่ปุ่นจะเป็นแบตแห้งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับผม ได้ครับ อันนี้ยังใหม่ๆนะครับบาร์โค้ดอะไรทุกอย่างก็ยังมีอยู่หมดนะครับผมนี่ นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ
นี่ นะคะเรียกว่ารถคันนี้ค่อนข้างมาสวยเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับมาสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม
ตรงนี้ก็ทำการเก็บสีให้เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้เก็บแบบโกโลโกโซนะคะ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวนะ
เราเก็บให้อย่างดีนะคะ
โกโลโกโสนี่ขอคำอธิบายเป็นศัพท์ภาษาสากลด้วยนะครับ
<laughs> ไม่ ต้องอธิบายเป็นศัพท์นี่ดูตรงนี้ ที่มาของคำว่าโกโลโกโสเป็นอย่างนี้ <laughs> ล้อเล่นนะคะอันนี้ก็สติกเกอร์ก็ติดเป็น 3M อย่างดีนะคะ
เธอแกล้งเราใช่ไหม
ใช่นะคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยัง FC ทุกๆท่านนะคะเนื่องจากว่าเราได้ทำการไปส่ง SK 135 ที่จังหวัดปทุม
YY06
นะครับ เดี๋ยวท่านจะได้เห็นสัตว์เร็จครับผม เอาอย่าง
เขามีอย่างดอก
ไม่คลิปนี้เราจะเป็นคนตัดต่อเองนะฮะคลิปนั้น
ค่ะโอเคค่ะ
นะครับ อันนี้เรามาดูทางด้านของปั๊มไฮดรอลิก ครับปั๊มไฮดรอลิกนี่ก็ยังเป็นเดิมๆนะครับ ก็คือไม่มีการแกะไม่มีอะไรนะครับ ก็คือทุกอย่างเดิมหมดครับอุปกรณ์ฟงสายๆนะครับทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เก็บสีให้เช่นเคยนะครับ พร้อมกับ แผงข้างเราก็เจาะให้เหมือนเคยนะครับน้องเอิร์ธ
นะคะผม ใช
ครับส่วนฝั่งทางนี้
่
สีตัวนี้ก็พ่นให้ใหม่นะครับ แต่สติ๊กเกอร์เดิม
ใช่ค่ะสติกเกอร์เด
นะครับสวยงามิตามท้องเรื่อง
มนะคะส่วนอันนี้เป็นในส่วนของปั๊ม control นะคะเรียกได้ว่ามาแบบ
ว้าว
แจ่มว้าวกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะดูนะคะพี่โจเนี่ยรอย mark ยังอยู่เลยเนี่ยชี้ให้คุณผู้ชมเราดูหน่อยนะคะ
เดี๋ยว รอยแต้มได้ไหมเพราะว่ารอย
อะไรคะ ได้อะไรก็ได้โอเครอยแต้มนะคะยังมีอยู่นะคะ
mark นานแล้ว นะครับรอยแต้ม อันนี้จาระบีนะครับ คือ mark ไข่กับจาระบีเนี่ย
จากแล้วก็มีตัวปรับ control ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะถนัดขับแบบไหนก็ขับแบบนั้นไม่ว่าท่านจะเคยขับแคทโคมัสุฮิตาชินะคะถ้าอยากจะมาลองขับโกเบก็มีปุ่มปรับ
ครับผม ครับผม
control ให้นะคะ
ครับแล้วก็พิเศษครับ พิเศษใส่ไข่ พิเศษใส่กองนะครับ ลูกค้า
ค่ะ
สั่ง กอง SK 200 มาติดตั้งเพิ่มนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ติดตั้งให้นะครับ เป็นกองดักน้ำรุ่นพิเศษ
แต่ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าอยากจะติดก็ติดได้นะคะ
ครับผม ได้ครับผม
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เรามาดูกันที่ฝั่งของบุ้งกีกันบ้างอันนี้เราเปลี่ยนบุ้งกีให้ใหม่เป็นบุ้งกีแบบ5 ฟันใช่ไหม
5 แก้วนะครับ เป็นสี5 แก้ว
นะคะ 5ฟันมีรอยข้างด้วยนะคะ
นะครับมีร้อยข้างนะครับผมฟันตัวนี้ก็ใส่ได้เป็นของPC 200 นะครับไม่ว่าจะเป็น
เนี่ย
PC 200 รุ่น 7 PC 200 รุ่น 8 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นฟันสเปคนี้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เอ๊ะช่างโจ้วันนั้นเปลี่ยนบุ้งกีให้ผมต้องใช้แค่เป็นรุ่นไหนครับบอกได้เลยเป็นของ
รุ่นไหนว่า
PC 200 นะครับ ใส่ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 200 รุ่น 7 PC 200 รุ่น 8 นะครับ จุดสังเกต นะครับ ด้านข้างนี้จะโค้ง นะครับ ถ้าด้านข้างนี้โค้งก็จะเป็นของ PC 200 ถ้าตัดตรงก็จะเป็น PC 100 ซาวนะครับผม
ครับ
นะครับ ให้ท่านดูกันแบบตื่นอกตื่นใจกันเลยทีเดียว
นะคะแล้วก็ออปชันต่างๆก็เนี่ยนะคะเสริมเฟรมเอ้ยเสริมเฟรมประสัน เสริมหน้าอาร์มให้นะคะเสริมหน้าอาร์มแบบ 3 เส้นนะคะเฟรมอยู่สูงเนาะ
เพราะ รุ่นนี้เฟรมคือสูงนะครับผม เฟรมอยู่สูงเนาะ
นะคะพูดผิดนะคะนี่เป็นการเสริมหน้าอาร์มให้นะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะติดตะแกรงกันกระจกให้นะคะแล้วก็ไฟส่องสว่างที่หัวเก๋ง
ครับผม ครับ 2 ดวง
ค่ะส่วนฟิล์มก็ติดให้แบบเต็มคันเลยนะคะ
ครับผม
อาจจะดูมืดมนนะคะเหมือนชีวิตของดิฉันนะคะแต่พอเข้าไปนั่งอยู่ข้างในนะคะชัดแจ๋วนะคะชัดแจ๋วแต่ตรงนี้มืดมนนะคะแสงไฟที่หิ่งห้อยยังสว่างกว่าอนาคตของดิฉันนะคะคุณผู้ชมค่ะโอเค
เดี๋ยวแมลงไปเอาไฟฉายที่บ้านอานะ
<laughs> อันนั้นก็ยิ่งสว่างเลยนะโอเค
มีหลายอันเดี๋ยวจะบริจาคให้
<laughs> ขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันบ้างนะคะคันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่
<laughs>
5,921 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะเห็นไหมคะภายในก็เก็บให้เรียบร้อยสวยงามแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม ครับผม
เห็นไหมคะถ้าเบาะเดิมๆมาไม่ได้ชำรุดก็เบาะเดิมนะคะแต่ถ้า
ครับผมเป็นบอกกำมะหยี่นะครับ เป็นบอกกำมะหยี่
ใช่แต่ถ้าเดิมๆจากญี่ปุ่นมามีการชำรุดทางร้านก็หุ้มเบาะหนังให้อย่างดีนะคะหุ้มหนังให้
ครับ
คุณผู้ชมคะสังเกตที่ตรงนี้นะคะลูกค้าที่ซื้อรถจากเราไปนะคะเราจะมีเบอร์นะคะฝ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขายฝ่ายอะไหล่นะคะแล้วก็ฝ่ายทีมช่างของเรานะคะซื้อรถจากเราไป
ครับผม
รับประกันเลยว่านำรถรุ่นไหนเข้ามาขายมีอะไรรองรับคุณลูกค้าทุกตัวนะคะแล้วก็
ครับผม ใช่ครับทุกชิ้นทุกชิ้น
ทุกชิ้นนะคะทุกชิ้นนะคะ
ก็เป็นหมาหน่อยดิ
<laughs> ปอปอนมาหน่อยเนาะ
แมน
นะคะแล้วก็
ยังก็ไอเราได้คำคมมาใหม่อะไรนะ
ดาปานมาหน่อย ดาให้คอยปานมาหน่อยได้แล้วขอโทษ
ได้แล้วบอกว่า
<laughs> นะคะแล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อ
ครับผม
ฝ่ายทีมช่างเห็นไหมติดอ่างเลยนะคะสมมติขับรถไปอยู่นะคะเกิดมีปัญหาไม่เข้าใจตรงไหนนะคะโทรติดต่อช่างของเราได้เลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม ได้ครับก็จะมีเบอร์ช่างอัน
ช่างมนตรีแล้วก็ช่างสมพรนะคะ
ครับ ครับผมก็ช่างอันกับช่างจ่อยนะครับก็
ค่ะ
จะดูแลทางเรื่องของงานซ่อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่านะครับเพราะว่าฝนกำลังจะย้อยแล้วนะฮะ
ใช่นะคะ โอเค โอเคค่ะ
วันนี้เราจะรวดเร็วทันใจกันนะครับผม วันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ ที่ว่าเรื่องจากแต่งตัวไม่สุภาพนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ปวดลานนะครับเพราะว่าน้ำห้อง
ฝนตกฝนตก นะคะ
ขออนุญาตถอดเกิบนะครับ
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าบางนาหรือบางแสนนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะตกทีก็คือน้ำท่วมค่ะ
นะครับเราก็โอ้ย
อะไร
อย่าว่านะ
พี่หลี
จะบอกว่าน้ำท่วมเขาเรียกว่าพืชพันธุ์อาหารดี
อ๋อเหรอกล้าพูดเนาะ
เนี่ย
<laughs> กล้าพูดเนาะ
<laughs> นะครับเรามาดูระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในเก๋งนะครับอันนี้ เปิดสวิตช์ครับผม ครับก่อนที่จะสตาร์ทนะครับก็ จะบอกให้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับให้ระบบมัน run มาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเราค่อยสตาร์ทนะครับ พอขึ้นมาเป็นโหมดนี้นะสตาร์ทครับผม นะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์ด้วย เปิดแอร์ นะครับ เรามาดูระบบหน้าจอนะครับระบบหน้าจอนะครับก็จะมีปุ่มสีฟ้าๆนี่ครับก็คือปุ่มตรวจเช็ค PM นะครับนี่ นะครับก็จะทุกอย่างก็จะนับ ถอยหลังไปนะครับ นี่น้ำมันเครื่องนะครับก็เหลือ 490 นะครับกองโซล่าก็ 490 กองน้ำมันไฮดรอลิกก็ 999 ครับอันนี้คือเวลานะครับแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกนะครับก็อยู่ที่ 4,990 ชั่วโมงนะครับนับถอยหลังไปนะครับผมก็จะมีให้ นะครับก็เวลาท่านตรวจเช็คว่าก็จะถ่ายน้ำมันในก็กดปุ่มสีฟ้านะครับ นะครับแล้วก็จะมาปุ่มโหมด อันนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดนะครับก็จะปรับ low high อันนี้ก็จะเป็นที่โอ้เดี๋ยวนะครับเด้อ มองเห็นไหมครับว่าอันนี้กล้องใหม่นะครับก็เดาเอาเด้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่อันนี้นะครับปรับโหมดนะครับก็โหมด low high นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ฉีดน้ำกระจก นี่ครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่เปิดที่ปัดน้ำฝนครับเวลาเราเปิดครับหน้าจอก็จะแสดงผลนะครับ ก็มีอยู่2โหมดนะครับ แล้วก็3เหรอมี high ปิด นะครับก็จะมีปิดนะครับแล้วก็จะมีเต่ากระต่ายอันนี้เต่ากระต่ายสำหรับตัวเดินนะครับเดินช้าเดินเร็วนะครับ ทำลูกกระต่ายนะครับก็จะขึ้นนี่ครับ จะเป็นลูกกระต่ายนะครับ รูปเต่านะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นออโต้ ครับก็คือ ปิดโหมด ครับเร่งอัตโนมัตินะครับฝั่ง ทางนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มแตรครับ นะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับก็จะมี วิทยุ นี่ ตัวนี้วิทยุใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งขึ้นครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแอร์นะครับแอร์ก็เหมือนแอร์บ้านเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นปรับนะครับเอาเย็นเอาหนาวนี่ก็ปรับนะครับสองหน้าสองหลังนะครับ จะเป่าแบบไหนนะครับท่านก็ปรับเอา นะครับ ตัวนี้ก็เอาอากาศนอกอากาศในนะครับ ต้องให้มันเป็นอากาศในนะครับแล้วก็ ปุ่มลมนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัว A นะครับก็คือ auto นะครับเรากดปุ๊บ มันก็จะทำเป็น auto ให้เรานะครับ ถ้าอากาศร้อนๆค่อยกด auto นะครับส่วนตัวนี้นะครับ นี่นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับหลายๆท่านนะครับเวลามือไปโดน นะครับนี่ นะครับเวลามือไปโดนนะครับนี่ปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอแบบนี้นะครับรถจะไม่สามารถหงายมุ้งกีได้ครับทุกอย่างทำงานหมดนะครับ อันนี้จะมีเป็น2แจ็คนะครับผมนี่หรือว่าอันนี้เขาเรียกว่าระบบเคนนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าท่านเจอแบบนี้นะครับท่านให้บิด ทวนเข็มนาฬิกานะครับมาหาตัวเองนะครับก็จะปิดเป็นระบบมาตรฐานไปครับตัวนี้ที่เราติดต่อเพิ่มมาก็จะมีสวิตช์ไฟเลน นะครับไฟเลนก็คือวิบวับวิบวับด้านหลังเรานะครับไฟเลนนะครับแล้วก็ไฟสว่างบนหัวเก๋งครับอันนี้สวิตช์เดิมมาอยู่แล้ว นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นคันเร่ง นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นที่เคาะกระจกนะครับ นะครับอันนี้เราก็มี อันนี้คู่มือเดิมนะครับที่ติดรถมานะครับคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะแล้วตัวนี้เป็นกรองอากาศนะครับกรองอากาศ เก่านะครับ ยังสวยอยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่วนนะครับฟิวจะอยู่ในนี้นะครับผม นี่นะครับอันนี้ในนี้ก็จะเป็นแผงฟิวนะครับท่านเปิดออกมานะครับก็จะมองเห็นแผงฟิวข้างใน นะครับผมนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเวลารถมีปัญหาอะไรให้ท่านเช็คที่กล่องฟิวก่อนนะครับผม นะครับตัวนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ตึ๊บอธิบายเสร็จสรรพนะครับ คันนี้นะครับไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 5,921 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ส่วนระบบต่างๆนะครับก็ทำการล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเช่นเคย นะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ ท่านนะครับชมกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบออโต้ก่อนนะครับอันนี้ผมจะเร่งสุดนะครับโหมดก็จะเป็นโหมด high เลยนะครับผม นะครับยกครับผม อันนี้คือเป็นระบบออโต้นะครับ มุ้งกีครับ arm ครับ สวิงครับ นะครับ เอาเลยนะครับ เสียงสวิงนิ่มมากครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2014 นะครับผม นะครับกับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 5,000 นะฮะหน่อยๆนะครับผม นะครับก็ระบบการทำงานต่างๆนะครับ ที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราได้ทำให้ นะครับ ก็มีเช็คบูชนะครับ สลักทุกจุดเลยนะครับผม แล้วก็ เปลี่ยนบุ้งกีนะครับ เป็นแบบ5ฟันร้อยข้างให้คุณลูกค้านะครับ แล้วก็ไฟฟ้าตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ solenoid ต่างๆ นะครับทำให้นะครับ แล้วก็ เมนูนะครับ เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้นะครับผม นะพร้อมด้วย reset ระบบต่างๆนะครับ ตรวจเช็คระบบโค้ดนะครับ ทุกโค้ดเลยนะครับ ที่ขึ้นกับตัวรถนะฮะตั้งแต่ที่เขาได้ทำการ เกิดมาในโลกใบนี้นะครับ ก็จะมีโค้ดติดตัวมานะครับ ก็คือโค้ดก็จะมีบอกว่ารถคันนี้ ชั่วโมงทำงานมากี่ชั่วโมงนะครับ เดินมากี่ชั่วโมง โอ้หลายอย่างนะครับ แล้วก็เขาเคยมีปัญหาอะไรมั่ง นะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คให้นะครับ โอ้เร็วดีแท้ นะครับที่ดังก้องแก้งก้องแก้งนะก็จะเป็นดังเสียงฟันนะครับ เพราะว่าฟันตัวนี้เราไม่ได้เชื่อมนะครับ แต่พวกบูชสลักทุกอย่างนะครับ ชุดบุ้งกี นะครับ เราทำการอัดให้ท่านใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน นะครับ ซีลกระบอกนะครับ ที่รั่วขออนุญาตปิดประตูนะครับ แล้วเราจะมาลอง ความนิ่มในเก๋งกันนะครับ นี่ผมได้ปิดประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงสวิงกันก่อน นะครับ เสียงสวิงเข้าเก๋งนี่จะเบามากครับ เบรกโอ้สวยครับ เบรกโอ้นิ่มครับใช้ได้ นะครับ เสียงเข้าเก๋งไหมครับ โอ้นิ่มๆครับ ครับตอนนี้จะเดินทางไปยังจังหวัด ยะลานะครับ ผมก็จะออกเดินทางกันในวันพฤหัสบดี นะครับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันพุธนะครับผม นะครับ ทุกอย่างนะครับทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เราจะมาลองเต่ากระต่ายนะครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ นะครับก็ เอาพอเป็นวิธีนะครับหอมปากหอมคอ นะครับก็เป็นอันว่า เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ จัดส่งกันนะครับในวันพฤหัสบดี นะครับพรุ่งนี้ ครับวันนี้วั
รุด
นพุธใช่ไหมครับ
yes
พรุ่งนี้วัน
พฤหัสบดี สระผมมันบอดีเขาบอกเงี้ย
แล้ววันก่อน
เอาละเอาละเพื่อจะไปไม่เป็นนะคะ
ครับผม
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะพร้อมบริการการตรวจเช็คซ่อมบำรุงบริการหลังการขายบริการไฟแนนซ์บริการ
ครับ ครับผม
everything jingle bell นะคะ
เดี๋ยว อิตาลิงกิงกาเบลเนี่ย รถฮอได้พร้อมบ่
บรึ้นนะคะเหมือน
ไปแล้ว
ซื้อรถจากเราไปขึ้นไปขับนะคะเหมือนท่านได้นั่งกับซานต้าไปกับกวางเรนเดียร์เวอร์นะคะ
ไปแล้ว
ถ้าสนใจก็นึกถึงรถขุดนำเข้าจากบางนาแทรคเตอร์นะคะ
เดี๋ยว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 
เอามาตบกันได้ยังไงงง
เดี๋ยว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 เอาไหมเดี๋ยวไป
ฮะ
ตั้งสติไป
เริ่มใหม่นะคะเมื่อกี้ช่างมันนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เอาไหม ครับผม ครับผม
ที่มีบริการหลังการขายบริการตรวจเช็คซ่อมบำรุงบริการไฟแนนซ์นะคะ
ครับผม ครับผม
ก็นึกถึงบางนาแทรคเตอร์นะคะนี่นะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อค่ะ
ครับผม 082-919-3748
และอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ
085-840-0748ครับผม
0788เบอร์เจ้าของคักๆแหม
เอา
สมัยเราบ่ได้หนังสือพี่น้องข่อยบอกเราหลายเทื่อแล้วว่าตอนเป็นเด็กน้อยให้ตั้งใจเรียน
มันเดี๋ยว มันสมกัน8400788
0858400788 นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมเอาเดี๋ยวมาหันเขาได้หยังลงหยังมัน
เธอว่า 0748เธอสิมาใบหวยคุณผู้ชมอย่างความอื่นมันสิวันที่16ไง
0748นั่นเบอร์ใครวะ
0788สร้างมันเถอะนะคะเอาตามนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ
ครับก็ย้ำอีกทีนะครับ 085-840-0788
นะคะตามนี้เลยนะคะ
นะครับ ครับผม
โอเคร้านของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ 8โมงเช้าถึง5โมงเย็น
ครับผม ครับผม
ก่อนจะเดินทางมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะโทรมาสอบถามนะคะว่า
ครับ
1มีรถรุ่นที่ต้องการไหม 2มื้อนี้ร้านเปิดบอนะคะเพราะว่าบางท่านมาไกลเดี๋ยวเสียเที่ยวนะคะ
ครับผม ครับ ครับ 3
3มีเบียร์กินบอบอแมน
นะครับก็แนะนำนะครับ FC ทุกท่านนะครับรวมถึงท่านคุณลูกค้านะครับที่กำลังตัดสินอกสินใจนะครับกำลังมองหานะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% นะครับพร้อมงานบริการหลังการขายครับพร้อมเซลล์ขายที่น่ารักแล้วก็หน้าตาดีอย่างกับผมนะครับก็ ผู้เดียวผู้เดียวไม่ได้เกี่ยวเธอครับก็อย่าลืมนะครับ
โอเคโอเคโอเค
ขอฝากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพร้อมกับทีมงานนะครับหนุ่มหล่อสาวขี้เหร่ไว้ ให้ท่านเป็นตัวเลือกนะครับ เป็นตัวเลือกนะครับ รับรองนะครับสินค้าของเรานะครับทำการซื้อขายแบบโปร่งใสนะครับ
ค่ะ
ซ่อมบำรุงแต่ละจุดเรามีการอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ชมกันแบบ ต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะคะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะเจอกันแน่นอนนะคะส่งวันพฤหัสวันศุกร์ถึงยะลาเลย
ครับผม
นะคะคุณลูกค้ารอรับรถได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ